สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ที่ขยายออกจ้า ตอนนี้กำลังติดแล้วจ้า ขยายใส่ขวด จ้า ขยายใส่ขวด ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้า นี่จ้า กำลังติด แล้วก็มีขวด แล้วก็มีขวดที่เตรียมไว้จ้ากำลังสิขยายออกอีก นี่ผักสะระแหน่ ที่ถ่ายคลิปก่อนๆจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้ปลูกสะระแหน่ที่เป็นคลิปก่อนๆ จ้า กำลังเขียว กำลังเขียวกำลังงามจ้า ขยายออกบักหลายเด้อจ้า ที่ปลูกไว้เป็นคลิปก่อนๆ ทางพุ่นก็สิเป็น ขยายออกใหม่จ้า กำลังติด ทางนี้ก็สิเป็นขยายใหม่ จ้าขยายออก อันนี้ก็เตรียมขวดไว้ สิขยายออกอีกจ้า ทางนี้ก็สิปลูกใส่กระถางจ้า จ้าพี่น้อง กำลังเขียว บัดนี้ก็สิขยายออก เอาอยู่กระถางไปขยายออก ปลูกใส่แปลงจ้า กำลังขุดแปลงไว้ จ้า อันนี้อยู่กระถางเด้พี่น้อง กำลังเขียว กำลังงาม สะระแหน่ อันนี้ก็ปลอดสารพิษเด้จ้า เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย กำลังสิมีบงมาอีกแล้วจ้า มีแมง มีแมงบงมาจ่อกิน แล้วก็มีแมลง นั่นจ้ากำลังก่อเป็น นี่ขึ้นแล้วจ้า เพราะว่าบ่ได้ฉีดสารพิษอิหยังลงไปจ้า แมงกำลังมาอีกแล้ว จ้าพี่น้อง อันนี้อยู่กระถางเด้จ้า อันนี้ปลูกใส่กระถาง นี่จ้า กำลังงาม กำลังเขียว แมลงก็กำลังสิลง อันนี้ก็ขยายออกคือกันจ้า กำลังติด นี่จ้า ขยายออกไหม สะระแหน่ จ้าพี่น้อง อันนี้ใส่กระถาง อันนี้คือปลูกใหม่จ้า เอามาขยายใหม่ นี่ขยายใหม่ นี่จ้า อันที่อยู่ในขวดน่ะกะ กะขยายใหม่คือกันจ้า ปลูกใส่ขวด กำลังสวยงามแล้วจ้าพี่น้อง จ้าสิพาพี่น้องเบิ่งหอมจ้า ผักหอมกำลังสิงามจ้าพี่น้อง เกิดดีดี จ้า ผักหอม หอมแบ่ง กำลังงามจ้าพี่น้อง นี่ก็สิเป็นผักชีลาวจ้า อืมจ้า กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ผักชี คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้า